วันนี้พาชม วิวทิวทัศน์ข้างทางนะคะ นู่นเขาหาเห็ดกันขึ้นเขานู่นนะคะ กล้องคงมองไม่เห็นค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ย สวยงามมากเลยนะ ไล่มันเขานะ เป็นแถวเป็นแถวเลย เพิ่งปักมั้งเนี่ย ยางรั่วทุกคนนะตอนนี้ อ๋อ ไม่ได้รั่วนะ ระเบิด <laughs> ไต่เป็นเต่าเลย <laughs> หนึ่งล้านผ่านไป เขาบอกว่าเจ้าของมันเขาไม่อยู่ หรือไม่ปะก็ไม่รู้เนาะ เห็นว่าเราเป็นเยอะ ตู้หนักด้วย มาดูวิวทิวทัศน์ข้างทางกันนะวันนี้ ไม่ได้ถ่ายคลิปยาวเลยจ้ะทุกคน บรรยากาศก็ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่ตกจ้า นู่นเด็กเล่นอะไรกันเนาะ น่าหนุก บรรยากาศยามเย็นทุกคนเลย ก็ไม่ นางก็ไม่สบายนะ เป็นหวัดเป็นไอ ครบเซตเลย ร้านอาหารป่าค่ะ ร้านยางยังไม่เจอเลยค่ะ โอ้ยเนาะ นั่งแทนนะมึงอะ ค่อยกระดึบกระดึบไปนะคะ แหม ตรงนี้เขาเรียกอะไรน่ะ
เขาเรือแตก
เขาอะไรนะ
เขาเรือแตก
เขาเรือแตก โน่น บ้านอยู่ข้างบนเลย แหม อยู่ที่สูงด้วย บรรยากาศดีเลย ลมพัดเย็นสบายเลยนะบนนู่นน่ะ เห็ดออกเยอะเลยแถวนี้ ที่ชื้นนะ เปิดกระจกยังไม่ได้นะคนเลย ยังไม่ถึงเจ็ดวันเลย ไปติดฟิล์มมาใหม่ทุกคน ลิ้นจี่อ่ะทุกคน มาทานด้วยกันเนอะ โลร้อยยี่สิบ ไอ อะไรนะ จักรพรรดิทุกคน ลูกเบลเลอร์เบลล่าเลย เอาสวยๆ งามๆเลยจ้า ทั้งหมดนี้ร้อยสี่สิบบาท โอ้ เขาสวยงามมาก คลิปนี้พาเลาะเที่ยวบ้านพี่ปานาอาแล้วกันเนาะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เหมือนจะเงาเงาเนาะแถวนี้ เงียบกริบ ไม่เหมือนบ้านเราเลย เย็นมาก็ นั่งเป็นหมู่เป็นหมู่ ชนแก้วกัน สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมิตรภาพที่ดีต่อกันและกันจ้า เจอกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน บ๊ายบายจ้า สู้ๆนะคะ